เจ้าแม่อาณาจักรกันตนาเปิดที่มาเลขเด็ด เฮงถูกหวย 20 งวดติด จากเจ้าแม่แห่งอาณาจักรกันตนาตอนนี้ ตุ๊กตาจิตรลดา กลายเป็นเจ้าแม่เสี่ยงโชคไปแล้ว หลังถูกหวยหลายงวดติด สุดเฮงเคยถูกครั้งหนึ่งเกือบ100 ใบ โดยตุ๊กตาเล่าว่าซื้อจากแอปเป่าตัง ในส่วนของตัวเองก็มีตัวเลขในใจแต่ไม่ได้ฝัน ไม่ได้เห็นจิ้งจกสามขานกสองหัวอย่างนี้ไม่มีเลย ต้องบอกก่อนนะ ไม่ใช่มนุษย์ซื้อลอตเตอรี่ เพิ่งมาซื้อเป็นเมื่อปีที่แล้วที่เขามีแอป แล้ววันนั้นอยู่ในงานแต่งเฮียเวียแต่งหน้าทำผม แล้วช่างเขาสอนว่าซื้อยังไงเลยเป็นที่มาซื้อใหญ่เลย จิ้มจิ้มซื้อปุ๊บมันก็ถูกไป 89 ใบ จาก 89 ใบที่ถูกซื้อทั้งหมดกี่ใบ พี่ตุ๊กตาไม่ได้ซื้อเยอะนะ เพราะมันใบละ 80 บาทเอง หมายถึงว่าพอซื้อเป็น ซื้อที่หนึ่งก็ประมาณไม่เกิน 20-30 เบอร์ 1 เบอร์นี่อาจจะ 5 ใบ แต่ไม่ใช่ใบเดียว ใบเดียวไม่ซื้อเพราะกลัวถูกรางวัลที่ 1 แล้วอารมณ์เสีย ก็ซื้อรวมๆครั้งหนึ่งเป็นร้อย คุณต้องดูว่าถ้าคุณถูกคุณจะคุ้มไหม เราต้องมี limit ของเรา ที่พูดนี่ไม่ได้ถูกงวดเดียวนะ แต่ถูกมา 20 งวดติดแล้วหรอ พี่ตุ๊กตาใช่ตั้งแต่มีแอป ความสนุกมันอยู่ตรงที่ฉันถูก ล่าสุดเพิ่งถูกไปอีก 10 ใบหรอ พี่ตุ๊กตาจะถูก 3 งวดติดกัน ไม่ก็ 4 งวดติดกันจะอยู่แบบนี้ ถามว่าเอาเลขมาจากไหน จริงๆ คือเลขที่ชอบเลขวันเกิดแม่ วันเกิดพ่อ วันเกิดลูก อะไรที่มันพัวพันอยู่กับเรา ไม่มีไปถูอะไรที่ไหน และลำบากใจ เพราะมีแต่คนถาม แต่พี่ก็มีวิธีของพี่อยู่ พี่ใช้สถิติ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ